คัมภีร์เถาโม่คัมภีร์เป็นนะ
วิดีโอเลยแม่
ไม่ใช่
วิดีโอ
คัมภีร์ต่อตลอดชุมนุมนะคัมภีร์
เพราะว่าทำเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ใช่หนู
นี่เนาะที่ต่อ
ตังค์
เอาใส่ถุงเดียวกันได้ใช่ไหม ก็ไม่ก็อีกไม่หาบุยอ่ะ
หาง
ไม่เจอ
วันไหนเป็นแล้ว
อ๋อก็หนาไม่บุยอ่ะ จ๋า
ไอ้ดูมันถึงเรา
เอาลูกชิ้นเลือกเอาเลยลูก
ขึ้นลง
แล้วเข้ามาจ่ายตังค์ข้างในเลย มีถุงมีอะไรอยู่ข้างนอกเลือกเอาเลยจ้า
ตัวฮะ อาเจอาเต้าส้มตำมาเถอะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ตังสองครั้งแล้วนะ
ร้อนตบปากตังทอเนี่ยแม่มา ส้มตำมันก่อน
เออมานั่งรอก่อนลูก
แตง
พูดสิ เร็วออกเฟซแล้วไง ไม่พูดอ่ะ พูดสิ จะได้ออกเฟซเนี่ย
วิดีโอ
เออวิดีโอนั่นแหละเดี๋ยวแม่ก็ส่งออกเฟซแล้วเนาะ ใช่ไหมล่ะ
จะส่งทำไมยังส่ง
จ้ะ
โอ้โห
ซึ่ง
คัมภีร์เอาไปเยอะเอาไปเยอะ
คัมภีร์ต่อเฟซตลอดน่ะ
นะ
อืม
คัมภีร์ตัก คัมภีร์น่าจะเป็นนัก
คัมภีร์จะหารู้ตัว
กูห้าว
คัมภีร์
แถวอนุบาลแม่ ผมก็เจียเป้ ตัดกระดาษแต่ก็เกิดปั้นกินน้ำมันเป็นรูปอะไรก็ได้
เอาไหมไปหยิบช้อนหนึ่งไปคันไหม
เดี๋ยวอันนี้สองคน
อ๋อลูกชิ้นเหรอคะลูกชิ้นจิ๊บอ่ะ
โอ้ยกับเขา
เดี๋ยว
ว่าตาทำไมอ่ะ
อาจีไอ้ไปเจอ
ซื้อมาเองนะอาจารย์อาจารย์ก็จะว่าก็จะมอง
มันลงก็หนาไม่ทุกคนหมอนอกหรอก แต่มันขุมไม่นอกเขากองอีน้องๆเลยมะ
อ้าว
ก็เดินนะฮะเอ๊ะไปอยู่เข้ากองเสีย
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าก็จะพูดแม่ค้าก็จะเนี่ย
เฮ้ยปลา
เจียวจุ้งมั่วนะมดซื้อมา เนื้อออดต้นตุลูกชิ้นสิเจียว อ๋อเอาถูกใจตามเขา
แม่ค้าเอาส้มตำเนาะ
เออเนี่ยตอนก็เราจะเจียวไหม
นะ เทเทนะ
เห็นจือ
พี
5 บาท
จีจ้ะ เพราะว่าขยับไปอีกนิดนึง
ไม่เนี่ยพอลูก อาจี
แล้ว
อืม
เยอะตัว เปล่า สรุปคือ มันไม่ต้องใส่ตีน
ใครก็เนี่ยพยายามมันได้ก็ไล่มาหาหมอแต่
แม่ไม่ต้องใส่หรอ
ตอนเด็กๆมันปั้นสวนสัตว์ได้ด้วยอะตอนอยู่อนุบาลสองอะเพราะว่าอยู่อนุบาลที่ไปอะอยู่อนุบาลสองแล้วอะ
ไม่งั้นกูก็กินหลัง
แม่ว่าเกิดช้าจังเลยเนี่ย
ตัวสรุปคือกินหลัง แต่พี่นะอีตุ พี่นะอีตุ
เนื้อก็น่าจะ去导 video 哈。我好烦。
อันนี้คือใน
ต้อง
อะไรก็ไม่รู้
ยายกะเพราไข่ดาว
จ้าไหนรอก่อนนะคะ
อ่ะพูดเร็ว พูดเร็วแม่อ่านวิดีโอแล้ว
ไอ้โลกก็แบน
อืม
จะไปกับ
พี่น้อง
พี่น้องค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่ดี พี่ดีก็ปั้นปลาร้ากับไอ้น้องแก ที่ลงมาน่ะ บ้านจีรอเฮียจะป้องกันปั้นยังไงจะได้ตัว แต่ว่าก็มา ก็มาดูแต่ก็มา ก็มาอะไรก็มา ขอจะมาตั้งกัน
ก๋วยเตี๋ยว น้ำใส20เกาเหลา20
ส้มตำนี้เหรอ
ก็ต้องมาไหมเดี๋ยวคิดตามคิวนะลูกนะ
ลอง
ไอ้ตัวแองไอ้ตัว
ปั้นเยอะๆเลย ปั้นเยอะๆจะได้ออกเฟซ เดี๋ยวแม่ส่งออกเฟซแล้วนะ
ป่าอายุ ป่าไปนู่น
เอาเลยนะ
เท
ดูให้
เรียนแล้วแล้วก็เทสุดท้ายลงไป แล้วก็ ก็2 วันแค่1 วันว้าว
พี่สอนให้ เนี่ย เอาดำๆเนี่ย มันเป็นลูกตา
ใส่กล้วยลงไปเทน้ำ
ปั้นเป็นเล็กๆเป็นลูกตาปลา
ก็บิด
ทีดูนั่น
และหนึ่งที
ปั้นเป็นเล็กๆเป็นลูกตาปลา
พอปวดที่ละ
ก็ยายข้าวปรุงแล้วก็จ้าหัว นะก็ยายข้าวปรุงแล้วก็จ้าหัว
โอ้ โอ้มันแยกกูมา
เหรอเดี๋ยวหาน้ำใส ก็เหลาน้ำอะไรนะ
แต่เราน้ำตก
ก็เหลาน้ำตก
เออโยจบก๋วยเตี๋ยวเจน้ำใส
ทำไมมันไม่มีฟัน ไปแปลงมดตะกัวตัวยังฟัน
มันยังไม่หรอก
มอกเลย มอกน้ำมันจิ้มบาซื้อ
ไม่รู้ไม่ใหญ่
เลยมอกเลย
กูเลย
เออแล้วมึงจะดึงกูไปทำไม
คัมภีร์ออกวิดีโอ
นั่งรอ
คนละเอา ไม่เอา ไปกินเป้าวะ
แฟรงค์
ปลาโลมาเอง คัมภีร์ทำคัมภีร์โอ้ ให้คัมภีร์แบบคัมภีร์ออกเฟซบุ๊กไง
คัมภีร์ปั้นเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
คัมภีร์หาว่าคัมภีร์อ่านวิดีโอ